นี่คือการ นอนของจอมบุญนะครับผม ซึ่งเต็มที่มากๆนอนกลางวันครับ วันนี้ก็ครบสี่เดือน นะครับเด็กน้อยครบสี่เดือนแล้วนะครับ เด็กน้อยคนนี้ อายุสี่เดือนนะครับชื่อจอมบุญ วันนี้เป็นวันครบรอบสี่เดือนของเขานะครับผม ก็กราบสวัสดีไปยังแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ให้การติดตามรับชม ช่องของผมอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายทอด นะครับ น้องช้าง นะครับให้รับชม ซึ่งเป็นช้างวัยสี่เดือน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลานอนกลางวันของเขานะครับที่ แสนจะสบายนะครับบรรยากาศก็ดีมากนะเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศโดยรอบ เป็นท้องทุ่งนานะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีทุ่งนา มีต้นกล้วย แล้วก็จะมีใบบุญยืนทานหญ้าอยู่ข้างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ทางนี้ก็จะเป็นแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆเพื่อที่จะ ดูแลความปลอดภัยให้ลูก กินอย่างเดียวครับแม่เขา ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น เด็กขี้เซาจอมบุญ น้องจะซนมากนะครับถ้าเกิดไม่ได้นอนเนี่ยวิ่งอย่างเดียว จอมซนนะครับไม่ใช่จอมบุญ <laughs> จอมซน ฉายาหนึ่งแล้วก็ทุกคนจะรู้จักดีในนามข้าวต้มมัดนะครับ นี่คือเด็กชาย จอมบุญนะครับ แม่ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเยอะกินเยอะ เวลานี้คือเวลาพักผ่อนของจอมบุญ ไม่มีใครกล้ามากวนช่วงนี้ เพราะหนูกำลังพักผ่อนอยู่ เด็กชายจอมบุญแสนสน ภาพความน่ารักนะครับผมของน้อง มาให้แม่ๆได้รับชมกัน หลับปุ๋ยเลยครับ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ตื่นนะช่วงนี้ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมแม่ๆทุกท่าน มาถ่ายทอดความน่ารักของน้องช้างให้ชมกันนะครับ วันนี้ นอนหลับสบายเพราะว่าไม่มีเสียงรบกวนฝั่งนู้นเป็นทุ่งนากว้างนะครับ ที่แสนกว้างใหญ่ไพศาล อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยครับผม วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่นะครับผมคลิปต่อไป กับภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. Bye bye.